ยากลำบากเอาละคอยดูแล้วกันนะ เรื่องของการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลจะตามมาผู้ว่ากรุงเทพมหานครก็ตามมาเช่นกันส่วนใครกำลังเร่งเข้าสู่ผู้ว่ากรุงเทพมหานครต้องใจเย็นๆนะมันยังไม่มีง่ายๆหรอก อีกนานราตรียังยาว นะครับและคนวางยุทธศาสตร์ทางการเมืองเขากำลังเก็บบทเรียนนะบทเรียนจากอบจ นะครับบทเรียนจากเทศบาลบทเรียนจากอบต.จากนั้นก็เขาจะแก้ปัญหา จุดยุทธศาสตร์ใหญ่คือกรุงเทพมหานครทำไมอ่ะมันเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งใหญ่ในอนาคตด้วย นี่คือความลึกซึ้งนะครับของประเทศไทย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้เป็นประเด็นร้อนๆนะครับเรื่องของการเลือกตั้งเทศบาล นะครับเทศบาลธรรมดาเทศบาลนคร นะครับเป็นที่เรียบร้อยและต่อไปจะเป็นการเลือกตั้ง องค์การบริหารส่วนตำบล ตามลำดับเราไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับ
ทำข่าวครับ ครับ
ถ้าใครมาเป็นนายกหรือสทเนี่ยเราอยากจะให้เข้ามาทำอะไรในสมุยมั่ง
ค่ะก็อยากให้นายกที่จะมาเป็นคนต่อไปนะคะช่วยกันกระตุ้นการท่องเที่ยวของเกาะสมุยเพราะว่าเนื่องจากสภาพ เหตุการณ์โควิด สิบเก้า น่ะนะคะมันทำให้เศรษฐกิจของสมุยเนี่ยซบเซาลงไปมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้กระตุ้นการท่องเที่ยวจะได้ประชาชนที่อยู่ในสมุยนะคะจะได้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นเพราะตอนนี้เนี่ยทุกคนก็ เจอภาวะที่ซบเซาได้ย่ำแย่กับทุกคนนะคะก็อยากจะให้พัฒนาตรงนี้ด้วยค่ะ
ครับ
อยากให้ปรับปรุงในเรื่องของปัจจัยขั้นพื้นฐานของของการใช้ชีวิตของของคนในพื้นที่อะค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกินการอยู่หรือว่าเรื่องของปากท้องอย่างเงี้ยค่ะเพื่อแบบให้กระจายรายได้ให้เข้าสู่ทุกภาคส่วน
อืม
เข้าถึงทุกคนน่ะค่ะของของชุมชนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับตอนนี้เรามีปัญหาอะไรบ้างครับที่แบบอยากให้สะท้อนไปถึงผู้ใหญ่หลายๆคนได้รับรู้เพื่อที่จะมาเข้ามาปรับปรุงครับ
ก็อย่างที่ทราบว่า อืมรายได้หลักของเกาะสมุยนะคะก็คือเป็นรายได้ของเรื่องของการท่องเที่ยว เอ่อจากผลกระทบของโควิดและหลายๆส่วนในตอนเนี้ยทำให้มันส่งผลกับคนในเกาะสมุยโดยตรงเลยไม่มีนักท่องเที่ยวไม่มีรายได้เข้ามาคนที่คนส่วนใหญ่ที่อยู่ตอนเนี้ยคือต้องแบกรับค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยเองเพราะว่าไม่มีการหมุนเวียนของรายจ่ายอย่างเงี้ยค่ะ
ด้านหลังที่เราเห็นนี่ก็เป็นเขตเลือกตั้งในส่วนของเทศบาลนะฮะเทศบาลก็เริ่มมีการนับคะแนนผลการเลือกตั้ง ในหลายพื้นที่ก็สามารถที่จะ เรียกว่า นับคะแนนเรียบร้อยแล้วนะจากหลังจากที่ได้วางยุทธวิธีซึ่งรัฐบาลก็วางไว้นะซึ่งต้องชมว่าทำให้กระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีเลยทีเดียวครับ เรื่องของการเลือกตั้งเทศบาลฮะทั้งพรรคสีส้มนะฮะของธนาธรทั้งพรรคสีแดงของทักษิณก็ปรากฏว่ามีการส่งคน ลงชิงตำแหน่ง นะฮะในเขตเทศบาล นะครับแล้วก็เทศบาลนคร นะครับก็ปรากฏว่าบางพื้นที่ชนะบางพื้นที่ก็แพ้ นะครับบ้างก็ดีใจบ้างก็เสียใจ นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าใครที่ไม่ได้ไปเนี่ยกกต.ก็มีการส่ง นะครับก็เรียกว่าใช้สิทธิ์ล่วงหน้าได้นะไปก่อนหน้านี้แล้วก็เป็นการเลือกตั้งออนไลน์แล้วก็มีแผนที่จะศึกษาเกี่ยวกับการเลือกตั้งออนไลน์นะครับซึ่งไม่จำเป็นจะต้องไปลงในคูหาตลอดไปซึ่งล้าสมัยฮะในต่างประเทศเขาใช้การเลือกตั้งออนไลน์มานานนานแล้ว ในประเทศไทย กำลังจะมาทำการเลือกตั้งออนไลน์กำลังจ่ายอยู่นะยังไม่มีผลจะทำทันที นะครับซึ่งใครไม่ไปเลือกตั้ง ก็จะมีผลอย่างไรมีผลต่อสิทธิ์ในการที่จะไปสมัคร เลือกตั้ง หรือคุณสมบัติต่างๆเรื่องการเลือกตั้งท้องถิ่นการเลือกตั้งระดับประเทศจะมีคุณสมบัติที่ขาดไปเมื่อขาดปุ๊บก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเป็นผู้แทนได้เพราะว่าตัวเองก็ไม่สามารถที่จะไปลงคะแนนเลือกตั้งแต่ปรากฏว่าจะไปเป็นผู้สมัครซะเองเนี่ยจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองทันทีนะครับ ซึ่งการเลือกตั้งเทศบาลตามด้วยการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลก่อนหน้านี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะฮะผมเรียนหุ้นส่วนนะอธิบายให้เข้าใจเชิงสังเคราะห์เลย เหตุการณ์มาเป็นอย่างนี้เพราะอะไรนะครับทางตรงทางอ้อมที่มันมีเหตุการณ์แบบนี้เพราะอะไร มันเกิดจากยุทธการที่ชื่อไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัย ป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูในเฟสที่หนึ่งจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการเก็บเกี่ยวคือการเลือกตั้งท้องถิ่นพัฒนาเศรษฐกิจและก็การปฏิรูปประเทศเป็นเฟสที่สองเพื่อนำประเทศเข้าสู่เฟสที่สามคือแดนศิวิไล นะครับเฟสสองเนี่ย นะฮะ การเลือกตั้งท้องถิ่นหรือการที่เรียกว่าการเก็บเกี่ยวหลังจากเยียวยาแล้วเสร็จก็จะแบ่งกระบวนการภาคปฏิบัติการเป็นหนึ่ง สอง สามอบจ.นะครับเทศบาล ตามด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลและกรุงเทพมหานคร ที่ผ่านมาทำไมต้องทำแบบนี้อธิบายเนื้อหาเข้าไปในภาคบริการเลย ที่ผ่านมามีคนใช้คำพูดวาจาภาษาบอกว่าประเทศไทยไม่เป็นเผด็จไม่เป็นประชาธิปไตยนี่ไงจัดให้มีการเลือกตั้งแล้ว จัดให้เลือกตั้งไม่ใช่เลือกตั้งเหมือนเดิมนะฮะ จัดการเลือกตั้งกระจาย นะกระจายทำไมกระจายอ่ะ หนึ่งในภาคปฏิบัติการมันสามารถที่จะ เห็นว่าใครกระทำผิดอย่างไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรและประชาชนสื่อมวลชนสามารถจับตาได้นั่นคือประการแรก นะครับ ไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดไม่ว่าจะเป็นเทศบาลไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครนะเขาก็แบ่งส่วนเป็นแบบนี้ เห็นการกระทำความผิด เจ้าที่สามารถควบคุมเกมได้จากเดิมก่อนหน้านี้ ก่อนที่มีการเลือกตั้ง นะครับที่ผ่านมาในการเลือกตั้งใหญ่สมัยการรัฐประหารใหม่ๆเนี่ยจะใช้การเลือกตั้ง ท้องถิ่นก่อนจากนั้นก็มีการเลือกตั้งใหญ่คณะรัฐประหารแพ้เรียบเลย <laughs> คราวนี้ปรับกลยุทธ์ เลือกตั้งท้องถิ่นมาทีหลังเลือกตั้งใหญ่มาก่อน คราวนี้ไอ้คนที่วางกลยุทธ์ในรูปแบบเดิมงงนี่ <laughs> แพ้แบบงงๆนะครับ พอปรับกลยุทธ์หลักแบบนี้ไอ้ทีนี้มันต้องมามีเลือกตั้งท้องถิ่นละสิมันครองตำแหน่งมาตั้งหกปีนี่รักษาการก็ต้องจัดให้มีการเลือกตั้งในชั้นแต่องค์การบริหารส่วนจังหวัดถามว่าจบหรือยังยังไม่จบไหมยังไม่จบนะอบจเนี่ยยังโดนใบเหลืองใบแดงมากกว่ายี่สิบหก จังหวัดนะครับนั่นหมายความว่าจะมีการเลือกตั้งซ่อมขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอีกต่างหากนะซึ่งกกต.ต้องทำกันบ้านนะครับตอนนี้จัดไทม์ไลน์เลยสี่เดือนเลือกหนสี่เดือนเลือกหนสี่เดือนเลือกหนเนี่ย นะครับทำไมอ่ะต้องมาเลือกหน นะครับ ที่ผ่านมาเราใช้เงินเยียวยาไปไม่ต่ำกว่า สองแสน ล้านล้านบาทไปแล้ว นะครับรอบแรกก็ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านโอนไปกู้ยืมหนึ่งล้านเอามาอีก เก้าหมื่น ล้านมารวมกันเป็น หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาทเยอะนะมหาศาลนะครับทำให้ประเทศไทยไม่มีเงินพอรอบสองรอบสองก็ต้องจ่ายเงินเยียวยาอีกประมาณหกแสนล้านน่ะก็ประมาณ ตกอยู่ สองแสนห้า สองจุดห้า ล้านล้านน่ะเยอะนะ นะครับพอมหาศาลปุ๊บสิ่งที่ตามมาคืออะไร เราก็จำเป็นไง จำเป็นจะต้องสู้เพิ่มเติมนะครับสู้เพิ่มเติมเราไม่มีเงินเนี่ยทำไงก็ใช้กลยุทธ์ในการเอาเงินของนักการเมืองและนักโกงเมืองทั้งหลายนะที่อยู่ท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาลเดี๋ยวก็จะไปองค์การบริหารส่วนตำบลปัจจุบันเนี่ย นะครับ มี หน่วยงานที่เรียกว่าปปท.ตรวจจับกุมดำเนินคดีผู้กระทำความผิดทั้งปปตปปชและปปทและปปช นะครับไปแล้วเนี่ยประมาณร้อยละยี่สิบนะแล้วก็มีศาลอาญาทุจริต นะครับจับกุมดำเนินคดีนักการเมืองและนักโกงเมืองทั้งหลายเนี่ยติดคุกติดตารางกันเต็มไปหมดเลยนะฮะในเรือนจำนี่เต็มไปหมดเลย คราวนี้มันก็มีอีกมีการเลือกตั้งมีการซื้อเสียงอีก อบจ.ก็มีซื้อเสียงเทศบาลก็มีซื้อเสียงมีการร้องทุกข์ของเทศบาลเนี่ย รายงานจากกกต.หกร้อยกว่ารายและผมเชื่อว่าจะมีเพิ่มขึ้นอีกอบจ.ก็เช่นกัน นะครับที่มีการร้องเรียนกันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับทำไมอ่ะทำไมต้องจัดทยอยแบ่งเลือกตั้ง ก็เอาเงินของนักการเมืองนักโกงเมืองที่มันโกงไปอ่ะมาคืนให้กับประชาชนเนี่ยอย่างน้อยกับป้ายโฆษณามันก็เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจเนี่ยตลอดและทั้งปี นั่นหมายความว่า ต่อไปจากคลิปที่ผมทำนี้แล้วทำเทศบาลเสร็จต้องไปไหนต่อฮะเป็นอบต.จากอบต.เสร็จไปไหนต่อเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครคำตอบต่อไปคือ แล้วไอ้มาที่ดิ้นดิ้นบอกฉันอยากจะลงผู้ว่ากรุงเทพมหานครเป็นโน่นเป็นนี่แย่งกันลงจะลงเมื่อไหร่นู่นนะสิ้นปีนั่นน่ะ จะได้ลงหรือไม่มันยังไม่ลงอีกนาน สกสขเหมือนกันนะในกรุงเทพรอก่อนอบต.ไม่เสร็จเลย นะครับก็ไล่ไปทีละส่วนจากนั้นจบเสร็จเรียบร้อยยังมีเรื่องของการร้องเรียนที่ถูกแขวนไว้แล้วก็เอาไปรักษาการชั่วคราว ไอ้รักษาการชั่วคราวไม่เหมือนทุกครั้งนะแสบเผ็ด คุณสมบัติ ถ้าผิด ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายจำคุกไม่เกินสิบปีตัดสิทธิทางการเมืองไม่เกินสิบปีนะ ปรับอีก สองแสน บาท และไม่พอถ้ามีการโกงเลือกตั้งนะครับต้องจ่ายเงินค่าเลือกตั้งทั้งหมดนะ นะฮะอันนี้นักการเมืองมันถึงไม่ชอบไง เกมนี้ ใจเย็นๆนะแต่รัฐบาลเดินหลักผิดอันหนึ่งคือไม่ส่งคนของตัวเองลงเลือกตั้งโดยเฉพาะพลังประชารัฐไม่ส่ง พอไม่ส่งเสร็จก็ไม่มีการสนับสนุนทางตรงและทางอ้อมไม่เปิดเผยก็เลยทำให้ไอ้เก็บเกี่ยวที่ว่ามันควรจะเข้าสู่กระบวนการเก็บเกี่ยวหลังจากเยียวยาจ่ายเงินไปแล้วมันก็ต้องเก็บเกี่ยวแล้วไม่เก็บ ก็เลยส่งผลทำให้ สถานการณ์ตอนนี้ก็เป็นไปด้วยความที่เรียกว่ายากลำบากนะยากลำบากเอาล่ะคอยดูแล้วกันนะ เรื่องของการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลจะตามมาผู้ว่ากรุงเทพมหานครก็ตามมาเช่นกันส่วนใครกำลังเร่งเข้าสู่ผู้ว่ากรุงเทพมหานครต้องใจเย็นๆนะมันยังไม่มีง่ายๆหรอก อีกนานราตรียังยาว นะครับและคนวางยุทธศาสตร์ทางการเมืองเขากำลังเก็บบทเรียนนะบทเรียนจากอบจ.นะครับบทเรียนจากเทศบาลบทเรียนจากอบต.จากนั้นก็เขาจะแก้ปัญหาจุดยุทธศาสตร์ใหญ่คือกรุงเทพมหานครทำไมอ่ะมันเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งใหญ่ในอนาคตด้วย นี่คือความลึกซึ้งนะครับของประเทศไทย ที่วางแผนกลยุทธ์ทางการเมืองแก้ไขปัญหาสถานการณ์โควิดและวางระยะสั้นระยะกลางและยาวเพื่อประโยชน์สิ่งเดียว ให้ประชาชนได้มีประโยชน์สูงสุดและชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ อยู่เย็นเป็นสุข ร่วมกับประชาชน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เกิดบนแผ่นดิน ที่ยิ่งใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์ท่านทรงงาน หนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมั่นปลูกฝังความ เป็นคนไทย รักชาติรักแดนดิน ศาสตร์กษัตริย์เธอทูลไว้ ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ทาแผ่นดินเอาไว้ เป่าประกาศให้ก้องไกล ว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลาย เราพร้อมจะยอมตาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอ อยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรัก